ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะ อย่ากดลูกในตา หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เราให้เวลากับตรงนี้สัก1 หรือ 2 นาที ในการปรับสภาวะของร่างกายและจิตใจให้ มันสอดคล้องกันนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางต้องคลายความผูกพันจากทุกสิ่งดังกล่าว ท่านวันหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ใจจะได้ ว่างๆไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งในเรื่องอะไรเลย จะเป็นใจที่เหมาะสม ที่ใจหยุดจะนิ่งจะเข้าถึงธรรมได้ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วเราก็ค่อยๆ ทำความรู้สึกทั้งหมด ไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไปหยุด อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่ากลางท้องนะจ๊ะ ตรงกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็นึกน้อมภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำ ที่เราคุ้นเคย ที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาบุญกับท่าน จะไปเชื่อมสายบุญกับท่าน จะหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคำ เป็นองค์ที่7ให้นึกถึงท่านอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ด้วยจิตอันเลื่อมใส ในพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนี่นะจ๊ะ ด้วยจิตอันเลื่อมใส ในพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ว่าบุคคลเช่นท่านเป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ จะมุ่งปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จนกระทั่ง หมดมารเลย เพราะฉะนั้นบุคคลอย่างท่านนี้หาได้ยากยิ่ง เราจะหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำ แต่ก็ให้นึกถึงท่านอย่างง่ายๆ อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ได้ใจใสๆ ได้ใจเย็นๆนะจ๊ะ นึกได้ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เท่าที่เราพอจะนึกได้อย่างสบายๆ ที่ไม่มึนไม่ตึงไม่เกร็ง เพราะต้องสบายๆเท่านั้นนะจ๊ะ นึกถึงท่านอยู่ที่กลางกาย ให้ท่านนั่งสมาธิคุมบุญให้กับเรา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เท่าที่เราจะนึกได้ อย่างง่ายๆ หรือทำความรู้สึกว่า มีท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะถ้าเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะได้นึกถึงเรา จะได้เชื่อมสายบุญให้กับพวกเราทั้งหลาย เพราะท่านทราบดีว่าปัจจัยแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราหามาได้ในยามนี้ มันยากมันลำบากมาก เมื่อหามาได้แล้วเนี่ยโดยการเอาชีวิตไปเดิมพัน เกิดกุศลศรัทธาเนี่ยอยากจะมาสร้างมหาทานบารมี อยากจะหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำ เพื่อหวังบุญอันยิ่งใหญ่นี้เนี่ย ให้ติดไปในภพชาติเบื้องหน้า รวมทั้งตั้งแต่ในปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ท่านก็จะได้คุมบุญให้กับเราเนี่ย ทำน้อยได้มาก ทำมากได้เยอะ เพิ่มพูนเป็นทับทวีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นให้นึกถึงท่านอย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ทำใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ จะประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือถ้าใจของเรา ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหัง เพราะว่า ใจของเราควบคุมได้ ไม่คิดไปในเรื่องราวต่างๆได้ สามารถอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำที่กลางกายได้ จะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราก็จะภาวนาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น พอใจเรารู้สึกว่าอยากอยู่นิ่งเฉยๆ อยากอยู่กับหลวงปู่อย่างเดียว เราก็ไม่ต้องภาวนา แต่ยามใดที่ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ให้ใจนิ่ง นุ่ม เบาสบาย จากภาพ พระเดชคุณหลวงปู่ที่เรารู้สึกว่ามีอยู่ ภาพนั้นก็ จะหนาแน่นขึ้น จากความรู้สึกก็มาเป็นความเห็นแจ้ง รู้แจ้งขึ้นมาทันที คือชัดเจนขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามไปบีบไปเน้นไปเค้นภาพ แค่นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆ นิ่งเฉยๆ ทำใจสบายๆ อยู่กับท่านด้วยจิตอันเลื่อมใส เดี๋ยวภาพก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเอง ค่อยๆชัดขึ้นมา ใจก็ค่อยๆรวมเป็นจุดเดียวกันไปเรื่อยๆ และถ้าเราทำทุกวันสั่งสมอย่างสม่ำเสมอมาเนี่ย แค่ชำเลืองดูเนี่ยเราก็นึกได้ง่าย พอเราหลับตาเบาๆภาพก็จะชัดขึ้นมา ตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็น กระทั่งเฒ่าก็ลืมตาเห็น และยิ่งกว่าลืมตาเห็นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็จะชัดแจ่มขึ้นมาเองเลย เมื่อใจของเราหยุดเรานิ่ง ถูกส่วนนะจ๊ะ จะเป็นไปเอง แม้แค่ทำความรู้สึกว่ามีท่านอยู่ ในกลางกาย อายตนะของใจเราก็ไปเชื่อมถึงท่านแล้ว อาราธนาให้ท่านรวบเอาเราไว้ในกลางกายท่าน แล้วก็จะสะสาง ธาตุธรรมดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุในตัวของเรา เห็นจำคิดรู้ของเรา หรือกายและใจของเราเนี่ย ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เก็บธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ธาตุไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต อุปสรรคของชีวิต ท่านก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสางไป ด้วย วิชาธรรมกายของท่าน ที่ท่าน เชี่ยวชาญ ก็จะค่อยๆสะสาง ธาตุธรรมเห็นจำกิโลให้สะอาด ให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งกายของเราเนี่ยมันใส ใจก็ใส กระทั่งใส เป็นแก้วเป็นรัตนะ ใส บริสุทธิ์ ไปทุกกายเลย กายที่ใสใจที่ใสนี่แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้ อนาคตการไปภาพข้างหน้า ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลย กลั่นให้ใส แต่ความบริสุทธิ์ในอานุภาพของท่านอันไม่มีประมาณ พอใสบริสุทธิ์ดีแล้วท่านก็จะเชื่อมสายสมบัติสายบุญ เชื่อมทุกกายเลย เมื่อสภาวะของกายและใจเหมาะสมแก่การเชื่อม เพราะว่าบุญญาธาตุนั้นเป็นธาตุบริสุทธิ์ ที่มีอานุภาพขจัดบาปธาตุหรือธาตุที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ซึ่งเป็นอุปสรรคของชีวิต ท่านก็จะกลั่นเข้าไปอย่างนี้ ด้วยใจที่ หยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล เพิ่มขึ้นไม่มีประมาณเลย เพราะฉะนั้นเราก็ทำเพียงแค่ หยุดนิ่งเฉยๆนึกถึงท่านอย่างเบาๆสบายๆ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ